ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ร้านครองถมบ้านหม้อพะเยานะครับอยู่ที่ถนนบายพาส อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับบริเวณสี่แยกบ้านสันตนาดนะครับก็ได้มีแอมนะครับหรือว่าแอมหลอดเป็นของสะสมนะครับเนื่องจากว่าร้านของเราเนี่ยนะครับเปิดมานานแล้วครับก็ประมาณ ยี่สิบห้า ปี ในระหว่างที่ผ่านมานั้นก็ได้มีการเก็บสะสมแอมหลอดครับผมก็ตั้งใจว่าจะไป ทำหรือว่าไปให้มัน บูรณะให้มันมีเสียงมีอะไรครับตอนนี้ก็อยู่ในสภาพที่เหมือนกับคล้ายกับว่าเป็นอะไรแล้วกันนะครับท่านใดที่ มีความรู้นะครับเรื่องของแอมหลอดนะครับต้องการที่จะเอาแอมหลอดไปเป็นอะไรแล้วก็เป็นสารตั้งต้นนะครับ ก็มีอยู่หลายยี่ห้อครับอย่างเช่นยี่ห้อ Mercury ก็น่าจะเป็นของอเมริกาเปล่าครับแล้วก็ยี่ห้อ Music นี่ของไทย Royal ก็ของไทยครับแล้วก็ Atlas เนี่ยน่าจะเป็นของอเมริกานะครับมีทั้งหมดอยู่สองท่านด้วยกันครับท่านใดนะครับที่ มีความรู้นะครับหรือว่าอยากจะนำเอาแอมหลอดครับไปตกแต่ง ร้านกาแฟร้านอาหารหรือว่าภายในบ้านของท่านนะครับเป็นจัดในแนวของวินเทจนะครับเป็นของที่หายากมากครับเป็น body เดิมนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็น body เดิมแล้วก็ที่เราขายเนี่ยเราขายรวมเหมารวมกันนะครับทั้งหมดอยู่ห้าแท่น ห้าพัน บาทนะครับเรา ไม่ ส่งให้ด้วยนะครับเพราะว่ามันหนักมากแล้วก็ไม่รับมัดจำครับมาดูเครื่อง ท่านเห็นว่าเหมาะสมกับราคาก็เอากลับบ้านไปเลยครับขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับแอมหลอดขายทิ้งราคาถูกนะครับก็มาที่ร้านครองถมบ้านหม้อพะเยาครับถนนบายพาสอุบาลีสี่แยกบ้านสันปนาอำเภอเมืองจังหวัด พะเยาครับ ท่านใดที่มีความรู้นะครับที่จะนำเอาไป ใช้หรือว่าเอาไปให้เกิดประโยชน์เรื่องอะไรก็แล้วแต่มาได้เลยครับถูกที่สุดนะครับในท้องตลาด